อยู่ที่ร้านหับเผย by เรือนท่านนท์นะคะ ที่นี่บริการดีมากแต่เรายังไม่ได้กินหรอก
สั่ง
เพราะอะไรรู้ป่ะ สั่งไว้เฉยๆ ถือไว้อย่างนี้ ยังไม่ไปให้เขาเลย
เอาไปให้เขาก่อน
แดงโซดามะนาวอร่อยมากอะไรนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรนะเขียวนายกปะ
อันนี้เป็น signature เลยนะคะ ใครมาก็ต้องสั่ง
ว่า
เขียวเกล็ดนิลเขียวเกล็ดนิล
ถูกต้อง
อร่อยจริงว่ะ
เนื้อแน่นเวอร์
ไส้เยอะมาก แล้วไก่เหมือนแบบอยู่ในนี้ตัวนึงค่ะ คุณค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ อยู่ที่ร้านหับเผย by เรือนท่านนท์นะคะ ร้านนี้พิเศษมากๆก็คือเขาจะใช้พี่ๆที่เป็นนักโทษที่ใกล้จะ ออกจากเรือนจำแล้วนะคะ มาทำอาหารนะคะ ที่นี่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีส้มตำนะคะ มีหม้อแกง ขนมถ้วยกะหรี่ปั๊บซาลาเปานะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย และบริเวณนี้นะคะ ทุกคนค่ะจ้าเนี่ยจอดรถตรงข้างหน้า ก็จะมี ร้านล้างรถด้วย car care ซึ่งก็จะเป็นพี่ๆที่เป็นนักโทษนะคะ ในการที่มาล้างรถให้เรานะคะ ที่นี่บริการดีมาก คือตั้งแต่ขับรถเข้ามา คือพี่เขาไปขวักฉันตั้งแต่เรียกรถฉันตั้งแต่กลางถนนอะไม่รู้ด้วยว่าเป็นรถจ้าหรือว่าไม่รู้ด้วยว่า จะต้องมาร้านนี้นะคะ ก็จะมีพี่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งใส่ชุดของร้านนี้นะคะ เดินไปเพื่อให้รถขยับไป แล้วก็บอกแล้วก็ถามฉันว่าจะไปไหนครับ เราก็เลยบอกว่ามาร้านหับเผยนะคะเขาก็เลยปักเข้ามานะคะ ที่นี่คือดีนะ บริการดีมากนะคะ ทุกคนแนะนำให้มาแล้วก็ราคานะคะ ไม่แพงนะคะ จริงๆจะสั่งไปแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยธรรมดาก็อยู่ประมาณ35 พิเศษก็อยู่ 45ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยจะอยู่ที่ธรรมดา 45 พิเศษ 55 บาทนะคะ ก็ดูราคาได้ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างที่เราสั่งมาไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น feel คุกกี้กระปุกละ60 บาททุกคน และอันนี้ขนมปังกรอบ 30 บาทนะคะ คุกกี้เม็ดมะม่วง 35 บาท เรามาสั่งดีป่ะน้ำมาดูน้ำนะคะ อันนี้นี่เป็นฝีมือ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นฝีมือพวกพี่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับของพวกเราทำหมดเลยครับ
หรออุ้ยเก่งอ่ะ เฮ้ย เอาไหมหนูอะไร พี่ก๊อฟสั่งไหม
เอาฮะเอา
ชาเขียว เอาชาเขียวหนึ่ง
ชาเขียวหนึ่ง
แล้วก็ใบเตยฝอยทองหนึ่งไอปอดโยกแน่วันนี้ปอดกูต้องโยกแน่ๆนะคะ น้ำเอาน้ำอะไรดี พี่หนูอยากกินน้ำแบบนี่แดงมะนาวโซดาหนึ่งเอาอะไรหนูน้ำอะไรกัน
กาแฟ
เอากาแฟอะไร
กาแฟอะไรดีครับ
อเมริกาโน่เย็นครับ
อเมริกาโน่เย็นหวานไม่หวาน
ไม่หวาน
ไม่หวานเลยนะครับ
ไม่หวานเอาทำไม
ไม่หวานเลยชอบไม่หวาน
<laughs> จ้าอยากรู้ว่าทำไมร้านถึงได้ตั้งชื่อว่าหับเผย
ครับหับเนี่ยแปลว่าปิดประตูตอนเย็นเผยแปลว่าเปิดประตูตอนเช้าครับเป็นคำโบราณครับ
ค่ะ และร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด8:30ครับถึง4:30ครับ
ทุกวัน
ทุกวันครับ
ที่แบบว่า signature ของที่นี่เลยที่มาแล้วต้องได้กินต้องได้แบบให้กินอันนี้เหอะคืออะไรคะ
ถ้าเป็นน้ำเนี่ยเป็นส้มนายกกับเขียวเกล็ดหนึ่ง
ส้มนายก ส้มนายกหนึ่งค่ะพี่หนูเอาส้มนายกหนึ่งแล้วอะไรคะ
ครับ แล้วเขียวเกล็ดนิลครับ
เขียวเกล็ดนิลคืออะไรคะ
ครับ เป็นชาเขียวปั่นใส่เฉาก๊วยครับ
อีกหนึ่งค่ะพี่และอะไรคะ
ครับ แล้วก็กะหรี่ปั๊บครับ
อ๋อกะหรี่ปั๊บด้วย
กะหรี่ปั๊บของเราจะมีสามไส้ครับมีไส้ถั่วไส้เผือกไส้ไก่ ที่ขึ้นชื่อเลยก็คือกะหรี่ปั๊บ
เพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแหละกะหรี่ปั๊บเราสั่งแล้วแต่เรายังไม่ได้กินหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะสั่งไว้เฉยๆถือไว้อย่างงี้ยังไม่ไปให้เขาเลย
สั่ง เอาไปให้เขาก่อน
ตอนนี้นะคะเมนูที่เราสั่งนะคะก็มาแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูแห้งนะคะเส้นหมี่ปะเนี่ย
มีขาว
หมี่
ขาวอีกเหรอ
เล็กเหรอ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูเส้นเล็กนะคะอันนี้ก็เส้นเล็กเกาเหลาในก็เล็กนะคะและนี่ก็เป็นเค้กนะคะเดี๋ยวเราลองชิมเลยไหมแบบไม่ต้องเติม
เกาเหลา
แดงโซดามะนาวอร่อยมากอ่ะอันนี้หนูชิมเลยพี่ก๊อฟอะไรนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรนะเขียวนายกปะเอ้ยเขียวเกล็ดนิน
ไม่ใช่ เกล็ดนิน
เขียวเกล็ดนิน
อะไรนะพี่เนี่ย
นั่น
เขียวเกล็ดนินอันนี้เป็น signature เลยนะคะใครมาก็ต้องสั่ง
ว่า
เขียวเกล็ดนินเขียวเกล็ดนิน
ถูกต้อง
เขียวหน้าหยกมึงเมื่อกี้เนี่ยมาจากไหนก่อนเมื่อกี้เนี่ย
เขียวนายก
เขียวนายก
มื้ออร่อย
เป็นไงนมเหรอ
นม
อร่อยมากตกที่บาทอร่อยอ่ะเธอจะบอกว่าเฉาก๊วยอ่ะไม่ได้อยู่แค่ข้างหน้านะคะข้างในคือเฉาก๊วยเยอะมากและอร่อยจริงอันนี้อะไรอ่ะ
เขียวเกล็ดส้ม ส้มอะไรวะส้มหน้าหยกไม่ใช่
ส้มมณี ส้มมณีป่ะพี่
ส้มหน้าหยก ผิดไปหมดเลย
พี่บอกว่าอย่าถ่ายเลยพี่บอกอย่า อร่อยอ่ะมีส้มตำด้วยทุกคน จะบอกว่าตอนเรามาเนี่ยคือคนเยอะมากนะบรรยากาศข้างนอกคือไม่มีโต๊ะอ่ะและขนาดเมื่อกี้นี่คนเยอะมากซึ่งตอนเนี้ยเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะคนยังเยอะเยอะอยู่เลยอ่ะกินเลยพี่ก๊อฟโอ้โห
โอ้น่ากินมาก พี่บูมสั่งอะไรไปพี่บูม
อร่อย ไม่ต้องเติมเลย
เส้นเป็นไงพี่
ยังไม่กินเส้นยังไม่กินเส้น กินอร่อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยอันนี้เส้นเล็ก ทุกคนอร่อยมากรสชาตินะคะแบบว่าไม่ต้องเติมเลยแล้วมีความเข้มข้นนะคะจะมีความแบบว่าเส้นเนี่ยจะมีความแบบไม่เละจนเกินไปหรือว่าไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ลูกชิ้นหมูเนี่ยคือหมูจริงๆไม่ใช่หมูแป้งนะคะแล้วก็ดูดิ35 บาทเธออันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรือ
อร่อยเนาะอันนั้นอะไรหนูกินอะไรเกาเหลาเป็นไงจ๊ะเกาเหลา
เกาเหลา สุดยอดหมูจริง
อยากรู้ว่าเขาเปิดร้านนี้มาแล้วกี่ปี
น้ำเดาดีกว่า
ฮะ
น้ำมาเดาดีกว่า
350 ปี350 ปี
อุ้ยมันเก่าเกิน
ลองเดาไงลองเดาไง
อ๋อดอกเกิน
เวลาเดาชอบเดาแบบเกินๆไว้คุณพี่คะร้านนี้เปิดมาแล้วประมาณกี่ปีคะ
อ๋อ
อ๋อเกือบปีแสดงว่ามาไม่ใหม่เลย
เออ
เฮ้ยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบมาเลยนะคะนี่ขนาดแบบว่ายังไม่ได้แบบว่ามีงาน PR อะไรกันเยอะคนยังเยอะขนาดเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยราคาถูกแล้วก็อาหารอร่อยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านนอกด้วยว่าเป็นยังไงแล้วก็ให้ดูบรรยากาศตอนที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวเอ่ยทำส้มตำเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เมื่อกี้นี้จะบอกว่านะขณะที่เรานั่งกินกันอยู่นะคะได้คุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่เนี่ยเรือนจำจังหวัดนนทบุรีมีแต่นักโทษชายอย่างเดียวตอนนี้มีนักโทษทั้งหมด 2,000 กว่าคน
อุ้ยเยอะมาก
เยอะมากแล้วพี่ก็บอกว่าก็ยังมาเรื่อยๆซึ่งคดีที่เยอะๆเลยก็คือยาเสพติดเพราะฉะนั้นจะบอกว่ายาเสพติดมันไม่ได้มีข้อดีเลยนะทุกคนอันนี้คือที่นั่งคุยนะคะทุกอย่างเนี่ยคือเขาทำหมดเลยทุกคนทำจากข้างในนะแล้วก็ส่งมาข้างนอกจริงๆเนี่ยมีทำเบเกอรี่ด้วย
อุ้ยเหรอ
มีพิซซ่าด้วยแต่เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาออกมาขายพี่เจ้าที่ก็บอกว่าที่ไม่ออกมาขายเพราะว่าด้วยความที่ตรงนี้เป็นชุมชนตลาดแล้วก็จะมีร้านเบเกอรี่เขาก็เลยไม่อยากจะเอามาชนกับชุมชน
จะไม่แข่ง
อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะคะคือเป็นข้อดีที่แบบ
อืม
คิดเผื่อชุมชนด้วยจะบอกว่าที่นี่นะคะมีแบบว่าการทำแบบโต๊ะไม้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยฝีมือของพี่ๆนักโทษทุกคนเลยนี่ อันนี้ขนมถ้วย12 บาทซิมเลย อร่อยไม่หวานมากหม้อแกงเมื่อกี้ได้เข้าหม้อแกงมาเสิร์ฟใช่ป่ะคุณลูกกอล์ฟบอกเลยป่ะเฮ้ยขนมถ้วยอะไรนะ
ของเพื่อนไม่
ขนมถ้วยไหมเหรอแม่บอก อร่อยมากแป้งบาง
แป้งบางมากเขาบอก
แล้วเรารู้ได้ไงไหนเนื้ออะไรอะอะไรไส้อะไร
อร่อยนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นอีกอะ
อยู่บ้านกินอะไรอยากรู้แค่นี้อยากรู้แค่นั้นเลยอยู่บ้าน ได้กินอะไรไหม
ทานข้าวเปล่าทานข้าวเปล่า
นี่อันนี้ไส้อะไรคะเนี่ยพี่
สีส้มเป็นถั่วครับ
สีส้มสัว
ตัว
สีส้ม
เป็นถั่ว
ถั่วสีเขียวเผือก
เผือกครับ ไม่มีจุดคือไส้ไก่
เอาไส้ไก่ที่อยู่ในจักรยานนั่นบอกจักรยาน
อันลิ้นไก่ ป้ามันคือไส้ไก่ปะ
ไส้ไก่จ้า ไส้ไก่จ้าที่อยู่ในจักรยานเนี่ยเวลาแบบไอเนี่ย
อ๋อ ที่เป่าเป่า
ไส้ไก่นี่อันนี้ไส้ไก่เขาบอกว่าที่นี่เด็ดมากๆเลยเพราะว่าแป้งบางมากเฮ้ยแต่บางจริงนะเนี่ยเพราะขอบแทบจะไม่มีเลยเนาะกะหรี่ปั๊บนี่นะเหมือนเน้นไส้เลย
โอ้โห
อร่อยจริงว่ะ
เนื้อแน่นเวอร์
ไส้เยอะมากแล้วไก่เหมือนแบบอยู่ในนี้ตัวหนึ่งค่ะ เนื้อเยอะมาก
ไก่หนึ่งเล้าอยู่ในนี้
นึ่งเล้าค่ะเดี๋ยวนี้งงมากอันนี้ชิ้นเท่าไหร่นะคะพี่
8 บาทครับ
8 บาท
เฮ้ย จริงเหรอ
8 บาทบ้าบอไก่เดี๋ยวนี้โลครึ่งนะคะ
ให้เขาลงมันเทศ
เดี๋ยวกูโดนรวบเข้าเลยนะ
แต่เราโลกอีกแล้ว
พี่บอกว่าวันนี้ข้อมูลเท็จเดี๋ยวโดนรวบละ วันหนึ่งขายประมาณกี่ลูกคะยังไงพี่300 ลูกอะ
โอ้โห
8 บาท
8 บาทถั่ว7 โลอ่ะ
ไก่โลครึ่ง นี่ยังงงอยู่ว่ากำไรจากไหนเนี่ย สวัสดีจะบอกว่าเขาบอกว่าพี่ๆที่ออกมาทำงานตรงนี้นะคะก็จะเป็นพี่ๆที่ใกล้จะหมดโทษอะนะคะใกล้จะได้ออกแล้วมีเมื่อกี้พี่คนนึงบอกว่าเดี๋ยวจะได้ออกแล้วมกรานี้นะคะแล้วก็จะได้นำอาชีพเนี้ยเอาไปทำมาหากินด้วยคือจะบอกว่าพี่ๆที่เป็นนักโทษนะคะที่ออกไปแล้วอะบางทีสังคมชอบมองว่าคนที่อยู่ในเรือนจำไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะจริงๆชีวิตคนเรามันไม่มีใครดี 100% หรอก บางทีคนที่ไม่ได้เข้าเรือนจำอะเลวยิ่งกว่าคนข้างในก็เยอะนะคะแต่แค่ภาพดีเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เขาแบบว่ามีโอกาสออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะก็ให้เราอย่างคนข้างนอกเนี่ยให้รู้จักการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะให้กำลังใจกันให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่ในสังคมเดียวกันเนี่ยจะว่าการให้เกียรติสำคัญมากๆนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากเพราะว่าพอมาแป๊บเดียวแล้วรู้สึกว่าเห็นความตั้งใจของพี่ๆเขาและทุกคนคือพูดเพราะหมดเลย จะบอกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองมาที่นี่นะคะตั้งแต่ตอนรับรถแล้วชื่อว่าพี่ช็อกพี่ช็อกตัวใหญ่มาก คือโบกรถเหมือนแบบพี่ช็อกวิ่งไวกว่ารถกูขับอีกอะ แนะนำนะคะมานะคะเปิดทุกวันนะคะ 8:30 ถึง 16:30 น.หับเผย by เรือนน้ำนนท์
เรือนท่านนท์
ฮะ
เรือนท่านนท์
จะออกจากวงการแล้วจำอะไรไม่ได้ เอาใหม่ 5 4 3 เทคแล้วให้กูปิดรายการเนี่ย แนะนำนะคะทุกวันนะคะเปิดทุกวัน 8:30 ถึง 16:30 น.นะคะนี่เลยค่ะหับเผยเรือนท่านนท์ จบไปไหม ให้มันจบตรงที่อ่านนะคะ เราแนะนำไปแล้วว่ามีเมนูอะไรบ้างทุกคนก็ลองมานะคะมาแบบว่าอย่าลืมมาถ่ายลง TikTok กันด้วยแล้วก็แฮชแท็กด้วยนะคะหับเผยเรือนท่านนท์อย่าลืมนะคะวันนี้ประมาณนี้นะคะอยากให้พี่จ๊ะไปร้านไหนอีกนะคะก็ฝากคอมเมนต์มาเลยนะคะกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องอีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนนี่เมลอนทำทุกอย่างเลยเดี๋ยวห่อเดี๋ยวกลับให้แม่แล้วนะ
ขอบคุณพี่จัน
กิน เขาอยากให้มาถ่ายตลอดเขาชอบห่ออะไรกลับบ้าน เป็นเด็กกตัญญู
อืม
มา EP ต่อไป
ห่อที่เหลือกลับไปให้แม่
EP ต่อไปเขาแนะนำว่าเดี๋ยวไปเปิดตลาดกัน
เออไปตลาดกันตรงนี้กัน
แล้วเดี๋ยวเขาจะนี่มีงบให้แก1,000
ครับ
บาทแล้วก็เดี๋ยวเขาขนของกลับบ้านเอาไปให้แม่เขา
งั้น 1,000เลย
เออ